สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ผู้มักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไทยเฮาทั้งหลายนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดต แม่บุญเรือน กับพี่บุญหลาย ตัวอยู่ไกลๆ พุ้น แล้วก็น้องตาหวาน น้องตาหวานนี่เพิ่งเกิดเดือนตุลา 8 ตุลา 2567 นะครับ เป็นน้องของบุญหลาย บุญหลายนั่นติดแม่มา น่าจะได้ 2 ขวบปีนี้นะครับ ส่วนตาหวานนี่เกิด 8 ตุลา 67 ปีนี้ เดือนนี้ได้ 11 เดือนพอดี ใหญ่ไวแฮง ผู้ใดเห็นเพิ่นก็ว่า โอ้ มันใหญ่ไวแท้นะครับ ส่วนแม่บุญเรือนอัปเดตจากคลิปที่แล้ว ที่ว่าผสมเทียมทับมาตั้งแต่เดือนกุมภา รอบแรกยังเป็นสัด แล้วกะ ณ ตอนนี้ยังบ่เป็นสัดอีกเลย มีเป็นรอบเดียวครับ รอบตั้งแต่หลังจากกุมภามานั่นแหละนะครับ กะยังบ่ทันได้ตรวจท้องดอกครับ คิดว่าน่าจะท้องเนาะ อยากอ้วนแน่ หน้านี่หญ้าเบิดนะครับ ถ้าบ่ผิดพลาดอิหยังก็น่าสิคลอดอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกาบ่ฮะ คันว่าท้อง 9 เดือน จะเลี้ยงไว้นั่นแหละครับ ควายไถ่มา ไถ่ชีวิตมา แม่กับลูก เมื่อได้ลูกตัวหนึ่งก็เป็นน้องตาหวานนี่ละ ปีนี้ก็ได้สามตัว ถ้าบ่ผิดพลาดประการใด พฤศจิกานี่ 68 นี่อาจจะได้อีกตัวหนึ่ง ก็เลี้ยงเล่นไว้ พอได้กินหญ้าเล็มหญ้านำข้างบ้านข้างสวนนี่แหละครับ โอ้ เลี้ยงควายกะยากอยู่เด้ บ่ได้ไปทำมากินหยัง ก็เลี้ยงไว้กะ อยากขายให้ผู้อื่นไปซื้อไปเลี้ยงต่อกะบ่ได้ราคาจักเทื่อเนาะครับ หาลางเทื่อตัวก็อยากไปทำมาหากิน เฮ็ดการเฮ็ดงานที่อื่นกะบ่ได้ไป กะยากอยู่ แต่ว่าก็ด้วยความสงสารกะเลี้ยงไว้ซะก่อนนะครับ พุ้นน่ะ ตาหวานน่ะ ใหญ่เกือบสิส่ำเอื้อยแล้ว ควายปีเดียว แต่ว่าก็เลี้ยงไว้ซะก่อน เทิงเสียดายลูก ก็เสียดายอยู่ แม่บุญเรือนนี่ ทับพ่อเผือกเด้ พ่อเผือกใหญ่ เทพบุตรเมืองอุบลนะครับ ทับแล้ว พี่น้องว่าท้องบ่เนี่ย เอ้า ผมบ่ทันได้ตรวจท้องดอก ก็ภาวนาว่าให้ท้องกันละ คันยังเลี้ยงกันต่อไปพฤศจิกานี่ก็มาเบิ่งกัน ว่าสิได้ลูกตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตอนนี้เลี้ยงอยู่ที่ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับ บ้านก็ อยากอยู่ชายทงแหน่จักหน่อย ไปทางนี้ก็เป็นเขา นะครับเป็นเขาแน่อยู่แห่งบ่สูงปานใด กับพ่อได้มีหญ้าเลี้ยงอยู่ นะครับ คันผู้ใดสนใจอยากจะได้ควายงามๆอ้วนๆไปเลี้ยงก็ ทักมาพิจารณาเบิ่งเด้อ นะครับ ลางเทื่อก็ บ่มีเวลาเลี้ยงปานใด ก็ อยากไปเฮ็ดแนวอื่นนำแหน่เสียดายก็เสียดายอยู่ <laughs> คันมัน มีมันร่ำมันรวยมันบ่ยากก็อยากเลี้ยงอยู่หั่นล่ะ หาลางเทื่อยากมันก็บ่อยากเลี้ยงละ อยากให้ผู้อื่น เอาไปเลี้ยงมีเวลาดูแลดีกว่าเฮา มีหม่องเลี้ยงดีๆบ่ได้ยากลำบากอะ อยากให้เพิ่นไปเบิ่งดูแลต่ออยู่ นะครับ แม่บุญเรือนนี่ท้องสามแล้วเด้เนี่ยในท้องเนี่ย ส่วนบุญหลายนี่บ่แน่ใจว่าจักปีจังสิท้อง เพิ่งจะได้2 ปีแล้ว ตัวเมียเบิดเด้ ตาหวานนั่นกับตัวเมีย นั่นน่ะอยู่กับพี่สาวเพิ่นน่ะใหญ่สิทันพี่สาวแล้วควาย11 เดือน โอ้ใหญ่ไวแฮง นะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอามาลงสู่กันเบิ่ง ถ้าเอามาเลี้ยงใหม่ๆก็บ่อ้วนปานนี้ดอก บัดมาเลี้ยงโตมาเลี้ยงแล้วคืออ้วนคือใหญ่ไวแท้ พุ่นน่ะ เบิ่งทางหลังกลมทุลูอยู่น่ะ โอ้จะมันงามเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงอยู่ข้างบ้านนี่ละ เนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งชัดๆ เบิ่งควายงามๆชัดๆนี่ โอ้ยเป็นตาเลี้ยงดีเนาะ ผู้ใดมีหม่องเลี้ยงหม่องงามเอาไปเบิ่งไปแย่งเด้อ พุ่นน่ะเสียดายเสียดายเด้อ พุ่นน่ะกินดีดีกินเก่งทั้ง3ตัว คลิปนี้ก็ฝากติดตามผลงานไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ